อืม
ทิ้งมันเลยขนาดอุ่นมาให้แล้ว
ไปทอดเอ็นเป็ดมาสิ
เป็นเป็ดเหรอ
อืม
เนี่ยกลิ่นมันจะเสียแล้วเนี่ยมันร้อนเนี่ยให้จบไป
อ่ะทิ้งไปเลย กินเสีย
ไอตัวบอกอะไรเสียก็หมาอะไรเสียก็หมา
หมาเดี๋ยวหมา
เสีย
เดี๋ยวหมาเหรอ
ไอตัวบอกอะไรเสียก็กูอะไรเสียก็กู
เดี๋ยวถึงหมา
ก็ไม่เอาตรงปลายอ่ะ ตรงปลายหลวมอีก
อืม
ก็เคาะไปเพลินๆเอ้าหลุดไปแล้ว ดำหลุด
อ้วน
อุปกรณ์จับเขียด ใช่ไหมลุง
ลองสักตัวสิหาสักตัวดิ
มันต้องหน้าบ้านนู่น
มันต้องมันมืด
แถวนี้มันจะไปมีเหรอ
มีสิ
ยกหินดู เนี่ยแถวเนี้ยลุง ยกหินเอาเนี่ยใต้ซอกเนี้ย แสงสว่าง ถ่ายคลิปอยู่นะลุง หาสักตัวหนึ่ง
ไม่สูงไปก็ไม่สูงพอดี
พอดีอ่ะ เนี่ยทางเนี้ยมีไหมลุง
ไม่มีหรอกป่าต้องมืดกว่านี้กลางคืนมันจะออกมา รับน้ำค้างไงไม่มีอะไรอ้วน ไม่มี ต้องกลางคืนมันออกมารับน้ำค้างไง
เหรอ
อืม
โชว์อุปกรณ์ดิ อุปกรณ์จับเขียด รุ่นทำเอง เดี๋ยวดูทางกลับเผื่อมี เนี่ยลุงตามซอกหินน่ะยกดูดิ มีไหม
ไปเคลียร์มันสิมันก็กระโดดสิต้องดู
เนี่ยซอกหินเนี่ย เนี่ยทางเนี้ยลุงรอยเขียดเนี่ย
มันก็ไปหมดแล้วเขียดเดินนำหน้าคนจับอะมันจะเหลืออะไรล่ะ เขียดมันจะเหลืออะไรล่ะเดินนำหน้าคนจับ
<laughs>
ว่าทำไมมันมืดก่อน เขียดมีเป็นร้อยไม่ได้สักตัวเดินจับเดินนำหน้าคนจับเงี้ย
ไม่